ตอนแรกๆคนช่วยสอนเยอะด้วยความที่กายกับฮารุอาจจะอายุไม่ได้เยอะ
เออ
ก็ก็คือจะมีแบบคนที่เคยมีลูกมาบ้างแล้วอะไรแล้วมามาสอน เราก็เอามาปรับใช้ในในชีวิตของเรานะฮะแต่พอพวกเราทำแบบนี้ขึ้นเสร็จปุ๊บผมว่าเขาเริ่มแบบ เอออย่าสอนเขาเลย
แล้วมี
ดูทรงแล้วแบบอย่าเลย
มีคนมาขอคำแนะนำจากเราสองคนไหมคะพี่กายพี่ฮารุในเรื่องของการเลี้ยงลูก
โอ้เยอะ เยอะมากลูกๆผมก็เริ่มที่จะมีลูกกันบ้างคนบางคนก็โตแล้วบางคนก็เพิ่งมีลูกแต่บางทีคำแนะนำของพวกผมอ่ะมันทำยากผมว่าแต่ละบ้านคือมีสไตล์แตกต่างกัน
แนะนำเยอะมาก
อะไร
ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเฮาเลยครับคือลูกของตัวเองอ่ะทุกคนอ่ะผมเชื่อว่าเขาพยายามเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดตามความสามารถของเขาอยู่แล้ว
อืม
เออเพราะฉะนั้นนะครับก็เอาความรักมาเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นมันมันมันโอเคแน่ๆครับพาไปดูเองแล้วก็ให้เขาตัดสินใจว่าสรุปเขาอยากมาไหมที่นี่อะไรเงี้ยสรุปอยากไปใช่ไหมลูก
อยากไปมาก
โอเคครับ
เออแล้วก็ค่าทงค่าเทอมอะไรอย่างงี้คือเรารับ
เออคนโฟกัสเรื่องค่าเทอมน่าจะแบบเอาเรื่องอยู่ค่ะพี่กาย
เนาะแบบ สามคนเลย
ครับ
เอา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 เรื่องอยู่ค่ะ
ครับคุณพ่อหนักใจแล้ว
<laughs> ก็ก็เอาเรื่องเอาเรื่องจริงครับเอาเรื่องจริงแต่ก็เราก็ต้องขยัน
เออ
หลักๆที่เขาชอบโรงเรียนใหม่ค่ะรู้ว่าเป็นด้วยพื้นที่ที่เขาสามารถทำกิจกรรมแบบเยอะมาก คือมันมีแบบเขาเป็นเด็กกิจกรรม
ใช่
แล้วก็ตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวช่วงเวลาห้าเดือนนี้เราอ่ะจะอยากทำเช่นเราเราเราอยากทำอะไรที่ในช่วงวันธรรมดาเราไม่สามารถทำได้ในช่วงที่โรงเรียนจะเปิดเราจะทำกัน
โต อืม ใช่
เช่นเราจะไปเที่ยวเราไปทริปอะไรต่างๆ เราก็จะทำกัน แต่ว่าก็ทำข้อแม้กับเด็กๆว่าเราไม่ได้เรียนหนังสือ แต่เราเองก็ต้องต้องอ่านหนังสือวันละกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อ่า
routine แต่เพียงแค่ว่าเป็น routine ที่เราไม่ได้ไปโรงเรียนก็จะเป็น routine ที่เราทำกันทุกวันอย่างที่บ้านไปออกกำลังกายไปเล่นไปเที่ยวอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ขออนุญาตถามสาเหตุได้ไหมครับพี่
คล้ายๆ homeschool อ่ะ